ความสวยงาม อยากรู้ว่าเขามีชีวิตยืนยาวขนาดไหน เราต้องสั่งมานั่งสังเกตเขาค่ะ แต่ผีเสื้อเขาจะสังเกตยากมากเลยนะคะ เพราะเขามีสีปีกมีอะไรเนี่ย ถ้าเกิดก็มีลวดลายเหมือนกันอะ เราไม่รู้หรอกค่ะ ว่ามันใช่ตัวเดียวกันกับที่เราสังเกตไว้ไหม มาช่วยกันสังเกตนะคะ เนี่ยถ่ายให้ดูแบบใกล้ชิดใกล้ชิดอะถ้าใครจับสังเกตได้ก็ช่วยดูด้วยนะคะว่าณวันที่เราเห็นเขาเนี่ย คืออาจจะต้องดูจากการเราไม่สามารถที่จะดูจากจุดเริ่มต้นของชีวิตก็ได้เลยค่ะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะต้องมีห้องทดลอง แล้วก็จับเข้าไป ไปตั้งแต่ตอนเป็นตัวหนอนนะคะแล้วก็สังเกตว่าเขาอยู่ในชีวิตของดักแด้ใช้เวลาประมาณกี่วันนะ แต่เท่าที่สังเกตจากธรรมชาตินะคะ จะอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ ที่เขาจะออกจากดักแด้ค่ะ สวยนะคะเนี่ย เรายังมีสีเขียวอีกนะ ตัวนี้ก็สีแปลกตาค่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อที่กินน้ำหวานจากผลไม้อะ อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อที่หากินในเวลากลางคืนอะ ดูจากที่เขาจะมาตอมพวง ลอง